ในวันนี้เราจะมาทำการกำจัดวัชพืช ด้วยการถางหญ้ากันนะ ในการกำจัดวัชพืชนั้นมีอยู่ด้วยกันหลากหลายวิธี แต่เรามักนิยมใช้การถากหญ้า ในการกำจัดวัชพืชออกจากแปลงปลูกพืช ซึ่งการถากหญ้านั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องใช้วัสดุมากมาย และไม่ต้องใช้พลังงานเชื้อเพลิงต่างๆอีกด้วย รวมถึงสารเคมีต่างๆที่ใช้ในการกำจัดวัชพืช เราอาจใช้เครื่องมือที่เรามีเท่าที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นจอบ มีดหรือเคียว ก็สามารถใช้กำจัดวัชพืชได้อย่างง่ายดาย วันนี้เราจะมาพูดถึงอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่ง ที่เราได้นำมาใช้ในการถากหญ้าในวันนี้ นั่นก็คือมีดเคียวเกี่ยวหญ้า ซึ่งเพิ่งซื้อมาใช้ในการถากหญ้าในครั้งนี้ มีลักษณะเป็นมีดโค้ง แต่ปลายไม่เรียวแหลม ทางสันคมก็มีฟันลักษณะเดียวกับเคียว มีน้ำหนักเบาซึ่งสะดวกในการใช้ถากหญ้า เราสามารถใช้ไม้ต่อเสริมด้ามเพื่อให้ถือจับถนัดมือ จากที่ได้นำมาทดลองใช้ในการถากหญ้าในครั้งนี้ รู้สึกได้ว่าสามารถทำงานได้คล่องตัว ใช้ทำงานได้อย่างรวดเร็ว ด้วยน้ำหนักที่เบาทำให้เราไม่เมื่อย ในการใช้ถากหญ้าเป็นเวลานาน และไม่นานนัก เราก็ถากหญ้าได้เป็นบริเวณกว้างพอสมควร ซึ่งต้นหญ้าที่เราได้ถากออกมานั้น สามารถนำไปหมักเป็นปุ๋ยได้เป็นอย่างดี